นั่น ธรรมค้ำจุนโลกแต่นี่อธรรมค้ำจุนโลกนั่นแหละใครๆก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องธรรมะเอาธรรมะถ้าว่าสนใจก็สนใจไปไหนสนใจในการเอาธรรมของพระพุทธเจ้าหาอยู่หากิน คนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองมาปฏิบัติธรรม เพื่อหาอยู่หากินไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อละกิเลสเตผีในหัวใจ นั่นก็ยากลำบาก ยุคนี้เขากำลังเห่ออะไรนะ เอาเห่อไอ้ไข่ก็เอาไอ้ไข่ออกมาพระเรานะ เห่อท้าวเวสสุวรรณก็เอาเวสสุวรรณออกมา เห่ออะไรบ้างล่ะเห่อพญานาคก็เอาพญานาคออกมา เห่อเครื่องรางของขลังรุ่นไหนกำลังเห่อกำลังตีตลาดได้ก็เอาเครื่องรางของขลังตัวนั้นออกมา ก็เลยเป็นเจ้าลัทธิ อธรรมค้ำอธรรมนี่ที่บอกว่าอธรรมค้ำจุนโลกนี่ เดี๋ยวนี้อธรรมครองโลกเลย ธรรมค้ำจุนโลก เดี๋ยวนี้อธรรม ครองโลก จากธรรมะของพระเจ้าที่ทำให้สัตว์โลกนี้มีความชุ่มเย็นก็เลยเป็นความเร่าร้อนเพราะอธรรมครองโลก ไม่ใช่ธรรมค้ำจุนโลกนี่อธรรมค้ำจุนโลกไม่ใช่ว่าค้ำจุนโลกครองโลกเลยเข้าใจไหมเนี่ยบาปอกุศลก็เลยครองใจครองใจของชาวพุทธเราทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกสิกา นี่ความเสื่อมมันเกิดอย่างนี้ แล้วเราจะหาวิธีการแก้ไขยังไงมันก็ยาก เพราะพระเราไม่ยอม